สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดกันยายนหกสี่นะครับ นี่เราก็มาดูฟ้าฝนครับวันนี้ก็ฟ้าฝนทั่วอำเภอโนนสูงครับ เพิ่งมาตกตอนนี้ครับเนี่ยตอน นี่ใกล้จะเที่ยงนี่ครับแต่เช้าไม่ตกครับ ตอนนี้ก็ มรสุมก็มาจะตกหนักแถวภาคใต้นะครับภาคกลางแล้วก็ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทิศตะวันออกนะครับแถวลาวนะครับ อุบล สกลนครหนองคาย แถวนี้ครับตอนนี้ก็ ถือว่าโคราชเราก็อยู่ช่วง ปลายปลายมรสุมไม่ถึงว่าเป็นส่วนหาง ก็ถือว่าตกตกใช้ได้นะครับตกใช้ได้อยู่ ตกแรงพอพอพอใช้ได้อยู่ครับประกอบครับโนนสูงเราตอนนี้น้ำมาไหลมาจากลำอะไรเนี่ย มาจากไอ้สีคิ้วด่านขุนทดนะ นะครับ มันก็มาเอ่อตอนนี้ทางฝนทาง มรสุมฝนมาก็ ก็คงจะบางท้องที่ก็ลำบากครับแต่บางท้องที่ก็ก็ถือได้ว่าได้ประโยชน์นะครับนะครับเพราะนั้นก็ ความพอดีมันก็คงไม่พอดีนะครับ <laughs> เพราะเพราะเราท้องที่นะครับเพราะนั้นก็พิจารณาดูว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับก็แต่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนนะครับได้เข้าน้ำดีนะครับ ใครน้ำท่วมก็ขอให้ น้ำรีบระบายไปในส่วนที่ยัง ต้องการน้ำนะครับเพราะนั้นก็ ฝนฟ้าตกรายงานนะครับวันนี้วันที่เจ็ดกันยายนหกสี่อยู่บริเวณ นะครับวัดใหม่สุนทร นะครับ วัดใหม่สุนทรนะครับ ของเจ้าฟ้าอันนี้ทางหลุมเข่าครับเนี่ย หลุมเข่ายังไม่ตกเท่าไหร่ อันนี้ทางไหนจะเป็นทางพ่อหง นะครับ นะครับ ก็น่าจะตกทั่วอันนี้ทาง ทางเมืองปราสาทมั้ย ทางตำบลใหม่ ดอนหวายอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ